มีสารอินทรีย์กว่าสองร้อยกว่าสองร้อยชนิดนะครับ เป็นสารที่พืชนะครับต้องการนะครับ สารตัวนี้จะไปช่วยในการเร่งขยายเซลล์ ช่วยในการแตกยอดแตกใบอะไรต่างๆ ในในปากเหม็นก็ บ้วนได้ครับเนี่ย ผสมน้ำส้มควันไม้หนึ่งฝานะครับกับน้ำหนึ่งแก้วแล้วกลั้วปากทำเป็นน้ำยาบ้วนปากได้เราสามารถดับกลิ่นที่เหม็นที่เน่าได้ภายภายในพริบตาเลยครับเทจวบลงนี่กลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นตัวนั้นจะหายไปเลยครับ
คือทดลองกับพี่ก่อนแล้วก็ค่อยไปทดลองกับสุนัขใช่ไหมครับผม
ไม่ปกติแล้วจะทดลองกับหมาก่อนครับ <laughs> ล้อเล่นพี่ล้อเล่นล้อเล่น โอ้ยบาปนอกคอยบานี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมไอ้หนุ่มหน้ามนโหนติดหอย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  ยะองค์แตกเกษตรเซาะกราวกันอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมกว่าจะได้น้ำส้มควันไม้แต่ละหยดมันมีกรรมวิธียังไง เราไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับน้องต้องครับ
เอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ยะมา มาเดินใส่อีก
ทำอะไรอยู่น้อนี่
กำลังแง่แง่ครับแง่หูแง่หูอากาศครับผม
โอ้แย่หูหูเตา
พี่ ใช่ใช่พี่รูเตารูอ่าเขาเรียกว่าปล่องไอดีครับผม อ่าเป็นปล่องไอดีตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ว่าดูดอากาศดีเข้าไปเผาไหม้ใน ในเตานะครับแล้วจากนั้นควันที่ได้จากการเผาไหม้ก็จะส่งออกไปทางปล่องนะครับทางปล่องไม้ไผ่สองลำตัวนี้นะครับซึ่งจะเป็นปล่องที่ควบแน่นนะครับแล้ววันนี้พี่ยะไปไปมายังไงครับนี่ มาถึงนี่ได้นี่
อ๋อจะมาขอความรู้เรื่องน้ำส้มควันไม้ครับอยากรู้ว่ากว่าจะได้น้ำส้มควันไม้มาแต่ละหยดมันมันยากลำบากขนาดไหนครับอยากจะให้เพื่อนๆ
อ๋อ
เอ่อเขาได้รับทราบว่าน้ำส้มควันไม้ที่ดีมันต้องเป็นยังไง มันยากไหมกว่าจะได้มา
ได้ ได้ครับได้ครับได้ครับพี่ยินดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมน้ำส้มควันไม้เลยครับว่า น้ำส้มควันไม้นี่กว่าจะมาแต่ละหยดเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับพี่เนาะเดี๋ยวพาไปดูเลยครับ ครับผมพี่ยะอ้าวเดี๋ยวผมจะพามาดูน้ำส้มควันไม้นะครับพี่ ว่าเรามีวิธีการผลิตกันอย่างไรนะครับ ก็เราจะสังเกตว่านะครับเตาที่เราที่เราเผาตอนนี้อ่ามันจะเป็นเตาดินหรือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะเรียกว่าเตาผีนะครับเป็นเตาผีแต่ทีนี้เราจะมีการดัดแปลงนะครับ เพิ่มร่องอากาศทั้งเข้าและออกนะครับมีข้างล่างเตาเนี่ยก็จะเป็นปล่องอากาศนะครับเพื่อให้อากาศเขา เข้ามาเผาไหม้ได้ดีขึ้นนะครับจากนั้นตรงนี้ ควันที่เผาจากเตานะครับก็จะขึ้นมาที่ปล่องไม้ไผ่นะครับ มาท่อไม้ไผ่สองลำนี่นะครับ จากนั้นนะครับควันตรงนี้นะครับที่วิ่งไปสองท่อเนี่ยเขาก็จะ วิ่งไปนะครับในระยะหกเมตรนะครับจากนั้นเขาจะกลั่นตัวลงมานะครับเป็นการควบแน่นน้ำก็จะไหลไหลย้อนลงมานะครับไหลย้อนลงมาตามท่อเราก็จะมีการบากตรงนี้ไว้นะครับเพื่อให้น้ำส้มควันไม้ไหลลงมาในรางนะครับจากนั้นจากรางก็จะไหลลงถัง ตรงนี้พี่
แล้วระยะเวลาการเผาถ่านนี่นานไหมครับผมเตาหนึ่ง
เอ่อในจุดตรงนี้นะพี่มันแล้วแต่ว่าปริมาณที่เราใส่ไม้เข้าไปเนี่ยมากหรือน้อยแล้วขนาดไม้ที่เราใส่ใหญ่หรือว่าเล็กนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นเตารุ่นนี้นะครับถ้าเป็นไม้ในในปริมาณเท่านี้นะครับ ถ้าเป็นไม้ใหญ่หน่อยก็จะอยู่ที่ ห้าถึงหก วัน อ่าหรือไม่ก็ตีเป็นหนึ่งอาทิตย์ไปเลยนะครับ
แปลว่ามันมันข้อมูลนี้มันต้องซับซ้อนแน่เลยเดี๋ยวยังไงให้ท่านผู้ชมไปดูที่เพจของสามขอการเกษตรเนาะ
ได้ครับได้ครับเข้าไปชมได้ในช่อง YouTube ก็มีครับ
หรือในช่อง YouTube ก็มีเนาะครับ พิมพ์พิมพ์ว่า
เลขสามขอไข่แล้วก็การเกษตรครับผม
เจอแน่นอนมีข้อมูลการเผาถ่านครบถ้วนเนาะเตาหนึ่งมันจะได้ปริมาณน้ำส้มควันไม้เยอะไหมครับ
มีแน่นอนครับ
มันไหลทีละหยดทีละหยดขนาดนี้ครับ
เตาหนึ่งนะครับ ไหลแบบนี้นะครับ อย่างตอนนี้นะครับ ยังเผายังไม่เสร็จสมบูรณ์ยังไม่ถึงการยังไม่ถึงการปิดเตานะครับตอนนี้ก็จะได้อยู่ประมาณที่ ฝ้าไปที่หกสิบลิตรละ
อืม
แต่ว่าถ้าเราเก็บไปต่อเนี่ยเตานี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรแน่นอนครับการันตีได้เลยนะครับ
อืม ฟันธงจากประสบการณ์การ
ผมเผามาหนึ่งร้อยยี่สิบเตานะครับ
เผามาร้อยยี่สิบ
นะครับผ่านมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเตาเดินผ่านมาเฉยๆครับ
ไอ้น้ำส้มที่ได้มานี่มัน
อ่า
มันต้องดูยังไงครับว่ามันมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพ
อ๋อมีคุณภาพไหมเพราะว่า
มีวิธีดู
ในการเผาถ่านของผมนะครับหรือว่าน้องเอนะครับก็จะเผาก็จะเผาแบบสไตล์เดียวกันเพราะว่าเราเราเผาแบบหลักสูตรเดียวกันนะครับ การที่จะเก็บควันน้ำส้มควันไม้ได้อะเราต้องดูควันเขาก่อนว่าควันที่ออกจากปล่องนะครับต้องเป็นสีเหลืองเท่านั้นนะครับต้องเป็นสีเหลืองเข้มถึงจะเก็บน้ำส้มควันไม้ได้ไม่ใช่ว่าเผาสุมสุมสุมเสร็จปุ๊บควันกำลังขาวๆดำๆเก็บออกมานะครับเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ยน้ำส้มที่ได้ก็จะเป็นสารทาพวกนี้เยอะแล้วก็มันจะมีส่วนประกอบของน้ำมาเยอะนะครับอันนี้คือได้น้ำส้มควันไม้ที่
อืม
สมบูรณ์ นะครับในการทำน้ำส้มควันไม้ต้องต้องเก็บช่วงนี้ครับถ้าเก็บก่อน ก่อนที่มันจะเหลืองนะครับเขาจะเรียกว่าน้ำส้มควันอ่าเขาเขาจะเรียกว่าน้ำควันบ้า
อืมน้ำควันบ้า
นะครับเพราะตอนนั้นมัน อ่ามันกำลังเป็นการไหม้เปลือกมันอยู่ยังไม่ถึงแก่นไม้จริงๆนะครับ
อืม ก่อนนำไปใช้เราต้องไปผ่านกระบวนการอะไรบ้างครับ
อ่ามันจะมีอยู่สองอย่างนะพี่ที่ที่เราทำกันตอนนี้นะครับอย่างแรกคือเราจะปล่อยให้ตกตะกอนนะครับเนี่ยอย่างอย่างตัวเนี้ย เราจะปล่อยให้เขาตกตะกอนในถังของเขาเองนะครับแล้วก็ให้เขาแยกชั้นออกมานะครับให้ แยกสารทาแยกชั้นออกมานะครับ อันนี้ก็เราจะปล่อยโดยธรรมชาติไว้ก็ประมาณสัก อ่าอย่างน้อยก็ต้องสองเดือนครึ่งหรือสามเดือนโดยประมาณนะครับ
อืม ใช้เวลาเนาะ
ใช่แต่ทีนี้ว่า เราต้องการที่จะกรอง เอ่อเราต้องการที่จะส่งให้ลูกค้าได้เร็วขึ้นเราก็ต้องเอาไปผ่านการกรองหลายๆหลายๆครั้งหน่อยนะครับเพื่อที่จะแยกสารทาออกมาได้มากที่สุด
อืม ครับ
นะครับจนละเอียดมากๆเลยแหละถึงจะสามารถบรรจุส่งให้ลูกค้าได้ครับผม
ประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้ที่ใช้กันหลากหลายจริงๆอ่ะมีอะไรบ้างครับผม
ประโยชน์น้ำส้มควันไม้นะครับถ้าใช้กับพืชนะครับอันดับแรกเลยเราจะเอาไปพ่นกันแมลงนะครับหรือว่าขับไล่แมลงไล่เพลี้ยอ่าไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยกระโดดเพลี้ยแป้งเพลี้ยดำอะไรพวกนี้ได้หมดครับ แมลงกินใบหรือว่าเป็นพวกหนอนกินใบ ได้ครับผมพวกนี้ แล้วนอกจากที่เขาจะกันแมลงได้นะครับขับไล่แมลงได้แล้วน้ำส้มควันไม้เขายังมีสารอินทรีย์กว่าสองร้อยกว่าสองร้อยชนิดนะครับ เป็นสารที่พืชนะครับต้องการนะครับสารตัวนี้จะไปช่วยในการเร่งขยายเซลล์ช่วยในการแตกยอดแตกใบอะไรต่างๆใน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 ต้นต้นพืชนะครับพวกนี้เขาจะแตกตัวได้เร็วดีมากครับพืชก็จะ เจริญเติบโตได้เร็วขึ้น
อืม
นะครับกินอาหารได้ดีขึ้นอ่าเหมือนเหมือนก็เปรียบเสมือนคนเรานะครับดื่มอ่าเครื่องดื่มชูกำลังเช่น เอ็ม ร้อย อะไรพวกนี้ครับประมาณนี้ครับ
อืม
เครื่องดื่มชูกำลังต่างๆนะครับผมเคยรู้สึกว่าผมจะเคยให้ให้ให้พิยะนะครับพ่นให้พิยะที่ว่าน้ำกัดเท้าตอนนั้นเนาะ
ใช่ใช่
อ่า ก็อาการดีขึ้นแล้วจากนั้นผมก็เริ่มเอาไปใช้กับสุนัขนะครับ
อืม
หมาที่เขาเป็นพวกพวกเลื้อนพวก
อืม
ขนร่วงอะไรพวกเนี้ยเราฉีดให้เลยจากนั้นเขาก็จะค่อยๆอาการดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆครับเนี่ยพิยะ
อืม
ประโยชน์มันมหาศาล
อ๋อคือ คือทดลองกับพี่ก่อนแล้วก็ค่อยไปทดลองกับสุนัขใช่ไหมครับผม
ครับ ไม่ปกติแล้วจะทดลองกับหมาก่อนครับ <laughs> ล้อเล่นพี่ล้อเล่นล้อเล่น โอ้ยบาปนอกไฟบานี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะยกขึ้นมานะครับ น้ำส้มควันไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะครับ จุดเด่นของเขาเลยนะครับจะพูดถึงจุดเด่นของเขาเลยเขาสามารถดับกลิ่นที่เหม็นที่เน่าได้ภายภายในพริบตาเลยครับเทจวบลงนี่กลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นตัวนั้นจะหายไปเลยอย่างเช่นพวกเศษอาหารหรือว่าขยะเน่าอะไรพวกนี้ขยะเปียกขยะเน่าที่มีกลิ่นเหม็นเหม็นฉุนนะครับเทน้ำส้มควันไม้นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ลงไปเลยนะครับราดลงไปให้ทั่วเลยครับกลิ่นตัวนั้นจะหายวับไปกับตาเลยครับ
ส้วมตัน
อันนี้คือ ได้หมดเลยครับ
อะไรที่เป็นกลิ่นได้หมด
อะไรที่มีกลิ่นเหม็นพวกนี้ได้หมดเลยนะครับปากเหม็นก็
อืม
บ้วนได้ครับเนี่ย ผสมน้ำส้มควันไม้หนึ่งฝานะครับกับน้ำหนึ่งแก้วแล้วกลั้วปากทำเป็นน้ำยาบ้วนปากได้นะครับ
แล้วมันปลอดภัยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
จะปลอดภัยไหมก็ต่อเมื่อผ่านการกรองเอาสารทาออก แล้วนะครับถึงจะเอาไปทำแบบนั้นได้นะครับถ้ายังไม่กรองยังผมจะไม่แนะนำนะครับ
อืม อืม อืม
ถ้าไม่ผ่านการกรองจะไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในการระบบภายในของมนุษย์เรานะครับ
อืม โอ้คุณสมบัติมันดีเลิศประเสริฐศรีขนาดนี้ครับถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ย น้องต้องมีช่องทางการติดต่อไหมครับ
ช่องทางการติดต่อของผมนะครับก็สามารถเข้าไปติชมหรือไปคอมเมนต์หรือจะไปคุยกันได้นะครับผ่าน สองช่องทางนะครับหนึ่ง YouTube สามขอการเกษตร สอง แฟนเพจของผมนะครับก็คือสามขอการเกษตรเช่นเดียวกันครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง สี่ เก้า นะครับต้องการอะไรโทรมาครับยังไม่ซื้อก็ได้โทรมาคุยกันก่อนนะครับให้พร้อมให้คำปรึกษาเพราะว่าของเรานะครับมีการจัดส่งทั่วประเทศแน่นอนครับผม
ครับ วันนี้ก็ได้สาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับน้ำส้มควันไม้มาเสิร์ฟเพื่อนๆแล้วนะครับผมก็ขอบคุณน้องต้องมากเลยนะครับผม
อืม ครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่ยักษ์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ